สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับคนติดดินพากินพาทัวร์นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ ทีมงาน รถดัมพระพาทองซิ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็ถมดินเสร็จมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้มาล้างรถนะครับ ซ่อมรถ รถจอดไม่ได้นะครับ นี่ครับทีมงานพระพาทองนะครับผม อันนี้ก็เป็นคันอีซูซุของป๋าแนบนะครับ นี่นะครับ
เปิดไหนก็ได้
ฝั่งนี้ก็ได้ล้างรถนะครับ ล้างให้มันหล่อๆนะครับ
ฮัลโหล ยังได้
นี่นะครับ
แน่ๆอยู่
อันนี้ก็เป็นของเสียนเนี้ยนะครับ
กูคงไม่ได้เล่นนะ
มอมนูว่ามอมนูเหลือห้าแสน
เออ
สองเดือนนี่
ไป สองเดือนก็เหลือหาเลย
อันนี้เราก็ได้ซ่อมรถอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับป๋าอ้วนครับป๋าอ้วน
เอาเหลือมอ่ะ
ผมรู้ว่าเจ้าเหลือหาแสนเดือนนี่
สองเดือน
สองเดือน
วันนี้เราก็ได้ไปดูอีกหนึ่งคันนะครับผม
มาจำแล้ว ล้านสองหาล้านสองหา โอ้คนสิไปเอาหัวลากนี่เห็นพากันซื้อหลายคนจากลงไป คือทอดผู้สาว
โอ้มือนั่นบ่นย่องหายเลยเลยมือน่ะ บ่ฮอด
ผู้ใด
บ่ฮอดเป่าเพิ่น
อยากได้เมียนะ
บ่อยากฮอดขับมารถดำเลยไว้
แม่น
เออ
นี่ครับ
ก็ให้ไปจักมือหนึงไปหยังไป
วันนี้เราก็วิ่งดินเสร็จนะครับ
เดียกนี่
ต่อวันที่สี่มันนี่เราไปเลย
แล้วก็มาซ่อมรถกันนะครับ
อยู่ที่ไปเดียกนะ
บรรยากาศยามเย็นๆนะครับผม
ต่อ
ม่วนบ่
มันไปยินเลยแหละมันลืม
<laughs>
อืม
ไหนน็อตอีกตัวหนึ่ง
ใจ
นี่นะครับ
โต๊ะ
ใส่อี
งานพระผาทองก็มีอยู่
เอาห้องไห้เลยนะ
สี่คันนะครับ กำลังไปสั่งจองอีกหนึ่งคันนะครับผม
ตกยุ่งใจตรงไหน
แต่ตอนมันว่ามันได้คุยให้ได้ติดเจ้า
ไหนเอาบอกมาก่อนบอกกกตน่ะ
อันนี้ก็ได้เปลี่ยน
เออก็ว่า
แท่นเครื่องนะครับ แรงไปหน่อยครับผม
บอกกกตว่าใส่ครับ
เออสาวซื้อ หายเดือนอย่างไรเขาของเขา
คุยกับพวกน้องคนเฮ็ดหยังบ่ใส่
เหยียบแรงไปหน่อยจนแท่นเครื่องขาดนะครับ
กตกต
ใส่กาดุย
เอา
ไปทางพูดอีกแล้ว เจ้า
บอกไปมาแต่ยกข้าวสารมาเต้ย
นี่นะครับ
ไปเฮ็ดหยังอีกอยู่ ไปซ่อมหยังอีก
ทันเสร็จอยู่
เอาเอาเริ่มหมดหมด
<laughs>
มึงไปสิหูเห็น
หมดบ่ได้หมดบ่ได้
นี่นั่งลง
หมดบ่ได้
นั่งลง
นั่งลงไปใส่อีก
นี่เด้ช่องนี่ เออ
โอ้
เดี๋ยวบ่เห็นอยู่สิเออ
ไหน
นี่
นี่
นี่นะครับ
ไกลการทำงาน
ครับ
เหลื่อมชาแนล
พังเองซ่อมเองนะครับ
เหลื่อมมองมองอยู่
ไม่ต้อง จ้างช่างมาซ่อมเลยนะครับ
อ่าเปลี่ยนมาอีกแล้วนะป่ะ
ประหยัดรายได้ไปเยอะเลยนะครับผม
อะ
เดี๋ยวใส่แผ่น
ลองน้ำมัน
ซื้อแต่อะไรมา
เครื่อง
เออ
เป็นไง
ประกอบนะครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ทำไม
ใส่แผ่นเครื่องก่อน
มันนั่นเติมซื้อนะ
ฮะ
มันนั่นเติมซื้อนะ
นี่ครับ ผ่านไปหนึ่งตัวนะครับ
เปลี่ยนอยู่แล้ว
เปลี่ยนไปเถอะ
แรงนะครับผม
สองเดือน
มันเดือนเดียวไหม
สองเดือน
รถง่ายค่าดอกมีสองรถที่เคยได้ซ่อมดอก
เออ
เอาเอาเดี๋ยวเท่ากับโอ้เปียก
ไอ้ อยู่นี่
อันนั้นก็ล้างนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ล้างให้มันหล่อๆหน่อยครับผม
เอ็ดกูจะได้กินบ่มื้อนี้
ขังไว้ก่อน ได้ดี เหลือ
นี่ยัง นี่ยัง
รีวิวอยู่
รีวิวเจ้าล้างรถเลย
ทีมงานต้องมีท่องเรือคันหนึ่ง โอ้ยมีแต่ท่องลาย
<laughs>
เอาอยู่เอามา เอาเปลี่ยนกระบะ
นี่ครับผม
แต่มันงามอะไร
วันนี้เราได้ไปดูรถนะครับ
สีสีก็เปลี่ยนกับบาไว้
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ